เพราะฉะนั้น iPhone 16 นะครับ รวมไปถึง iPhone 16 Plus ต้องบอกว่าคุ้มแน่นอนถ้าเราจะซื้อในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของ iPhone รุ่นที่ลดราคาน่าซื้อนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone มาใช้งานนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือนนะครับ รวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของ iPhone รุ่นใหม่ล่าสุด สอง รุ่นนะครับ ก็คือ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus เป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนธันวาคมนะครับ เดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนว่ามีโปรราคาพิเศษนะครับมาอัปเดตให้กับทุกท่านที่สนใจอยากจะซื้อ iPhone 16 หรือว่า สิบหก Plus ไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองมาดูราคาดูโปรสำหรับเดือนใหม่กันนะครับ ว่าน่าสนใจไหมสำหรับ iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ ในเรื่องของสเปคก็คงไม่ต้องสงสัยนะครับ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus นั้นเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดชิปก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ หลายอย่างมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการอัปเกรดสเปคให้ดีกว่าทางด้าน iPhone สิบห้า อยู่พอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกล้องหลังที่เปลี่ยนเป็นแบบแนวตั้งแล้วนะครับ จะต่างจาก iPhone สิบห้า ที่กล้องหลัง สอง ตัวแล้วก็จะเป็นแนวทะแยงนะครับ ส่วนด้านหน้าก็ใกล้เคียงกันเป็นแบบ Dynamic Island นะครับ รวมไปถึง iPhone 16 ก็จะมีปุ่มพิเศษเพิ่มเข้ามาให้เพื่อช่วยในการถ่ายรูปนะครับ กล้องหลังก็ถ่ายรูปได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้น iPhone 16 นะครับ รวมไปถึง iPhone 16 Plus ต้องบอกว่าคุ้มแน่นอนถ้าเราจะซื้อในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้นะครับ ซึ่ง iPhone ทั้ง สอง รุ่นนี้ก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ ต่างกันในเรื่องของขนาดหน้าจอเท่านั้นสำหรับ iPhone 16 Plus นะครับ ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ส่วน iPhone 16 ขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ชอบจอใหญ่เลือก สิบหก Plus นะครับ แต่ว่าถ้าไม่เน้นเป็นจอใหญ่มากนักก็เลือกเป็น iPhone 16 ได้ เราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนสำหรับ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ห้า ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ ซึ่งก็ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับ iPhone 16 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple Lazada เดือนนี้ก็จะมีเป็นแคมเปญใหญ่ส่งท้ายปีนะครับ เป็นโปร สิบสอง สิบสอง เริ่มลดราคาวันที่ เก้า ธันวาคมนะครับ เวลา สองทุ่มตรง เริ่มแจกคูปองส่วนลดให้ จากราคาปกติ สองหมื่ มื่นเก้าพันเก้าร้อย ร้านนี้ลดราคาเหลือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับพิเศษมีคูปองส่วนลดสามารถนำมาใช้ลดราคาเพิ่มได้นะครับกดเข้าไปที่ลิงก์คูปองอยู่ที่ด้านล่างนะครับซึ่งวิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ สองพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตจะโอนผ่านทาง Wallet นะครับโอนผ่านทางธนาคารสะดวกแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับในขั้นตอนของการจ่ายเงินสำหรับสีมี ห้า สีนะครับความจุมี สาม ความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีดูต่อกันที่ร้านที่สองสำหรับ iPhone 16 นะครับร้านที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทางร้าน iStudio นะครับ iPhone 16 เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ว่าราคานี้มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้เช่นเดียวกันนะครับกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยสำหรับสีมี ห้า สีความจุมี สาม ความจุสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ iPhone 16 จาก Lazada ผมเลือกมาให้ สอง ร้านนะครับขายโดยทาง Apple แล้วก็ iStudio ท่านไหนที่สนใจอยากจะสั่งซื้ออยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็กดเข้าไปได้เลยที่ลิงก์ของ Lazada ส่วน iPhone 16 Plus นะครับจาก Lazada ร้านแรกที่น่าสนใจนะครับก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Apple โดยตรงนะครับ iPhone 16 Plus เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple จากราคาปกติ สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ลดราคาเหลือ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้นะครับจ่ายผ่านบัตรเครดิตโอนผ่านทางธนาคารได้ทั้งหมดในส่วนของสีมี ห้า สีความจุมี สาม ความจุเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีอีกร้านหนึ่งสำหรับ iPhone 16 Plus นะครับเป็นร้านที่ขายโดยทางร้าน Studio เซเว่น หรือว่า Studio เจ็ด นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้นะครับกดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada ได้เลยในส่วนของสีมีทั้งหมด ห้า สีความจุมี สอง ความจุก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วันมีประกันจากศูนย์ Apple หนึ่ง ปีนะครับนี่เป็นราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus จาก Lazada นะครับชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับจากทั้ง สาม ค่ายมือถือมาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุดเริ่มต้นกันที่ค่ายแรกกันก่อนนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ iPhone 16 ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับโปรสำหรับลูกค้า dtac แบบรายเดือนซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นห้า พันสองร้อย นะครับสัญญา สิบสอง เดือน ส่วนลูกค้า ดี แท็ก ที่มีสถานะเป็น Platinum Blue Member รวมถึง Gold Member นะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสองพันสองร้อย ลูกค้า ดี แท็ก อายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไป ซื้อโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับราคา สองหมื่นสามพันสองร้อย พิเศษสั่งวันนี้นะครับใส่โค้ดลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท เฉพาะการซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจเท่านั้น ตัวอย่างแพ็กเกจเน็ตรายเดือนสำหรับ iPhone 16 นะครับมีให้เลือกทั้งหมด สาม แพ็กเกจ แพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสองพันสองร้อย ย้ายค่ายลดเพิ่มให้อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดร้อย บาทเท่านั้น แพ็กเกจที่ สอง เป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นสี่พันสองร้อย ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ส่วน iPhone 16 Plus นะครับจาก ดี แท็ก เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ลูกค้า ดี แท็ก แบบรายเดือนนะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย รวมถึงลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับมีสัญญา สิบสอง เดือน ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นรายเดือนเดือนละเท่าไหร่ ลูกค้า ดี แท็ก ที่มีสถานะเป็น Platinum แล้วก็ Gold Member นะครับซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย รับส่วนลดสูงสุดเพิ่ม หนึ่งพัน บาทนะครับส่วนลูกค้า ดี แท็ก อายุการใช้งาน สิบสอง เดือนขึ้นไป ซื้อโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย สั่งออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันท่านใดที่อยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ ดี แท็ก Shop ทุกสาขานะครับส่วนค่ายที่ สองสำหรับการซื้อพร้อมโปรก็จะเป็นของค่าย ais นะครับเริ่มกันที่ iPhone 16 กันก่อนสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสามพันสองร้อย นะครับย้ายค่ายลดเพิ่ม หนึ่งพัน เหลือ สองหมื่นสองพันสองร้อย บาท มีให้เลือกทั้งหมด ห้า สี ส่วน iPhone 16 Plus นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น สองหมื่นแปดพันสองร้อย ย้ายค่ายลดเพิ่ม หนึ่งพัน เหลือ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย วิธีการสั่งซื้อทั้ง iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus นะครับเราสามารถเข้าไปสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับเขาส่ง iPhone ให้เราถึงบ้าน หรือว่าถ้าเราอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้เลยที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรนะครับก็จะเป็นของค่าย True Move H เริ่มกันที่ iPhone 16 กันก่อนนะครับโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสามพันสองร้อย เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โปร หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ราคา สองหมื่นสามพันสองร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือน ลูกค้าใหม่นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสามพันสองร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันหกร้อยห้า บาท โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นห้าพันสองร้อย เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา สองหมื่นสามพันสองร้อย ย้ายค่ายออนไลน์ราคา สองหมื่นสามพันสองร้อย เหมือนกันนะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่น ห้าพันสองร้อย สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นสี่พันสี่ร้อย นะครับ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย สั่งออนไลน์นะครับ ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท เฉพาะการซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจเท่านั้น ส่วน iPhone 16 Plus นะครับ ซื้อได้ที่ราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย เมื่อเป็นลูกค้า True นะครับ แล้วก็มีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสี่เก้าเก้า โปร หนึ่งสองเก้าเก้า ราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา สิบสอง เดือน ลูกค้าใหม่ราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย นะครับ เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สามหมื่นสองร้อย เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย ย้ายค่ายออนไลน์ราคา สองหมื่นแปดพันสองร้อย เหมือนกันนะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งสองเก้าเก้า โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย โปร แปดเก้าเก้า ราคา สามหมื่นสองร้อย ทุกโปรสัญญา สิบสอง เดือน ย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ราคา สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนขึ้นไป ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อสามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone รุ่นใหม่นะครับ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus เป็นโปรใหม่สำหรับเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสี่ ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลยนะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือน สำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ